ขอเจริญพร ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เนื่องในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ศกนี้ เป็นวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง ในจำนวนสี่วัน นั่นก็คือวันวิสาขบูชา ซึ่งแปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนหก วันวิสาขบูชาตรงกับวันประสูติ ตรัสรู้และเสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันสำคัญเช่นนี้ เราพุทธศาสนิกชนได้ถือปฏิบัติ นั่นก็คือมีการทำบุญตักบาตร ถือศีล ฟังธรรม สำหรับธรรมะที่ ต้องประพฤติปฏิบัติในวันนี้ก็คือ เมตตาธรรม และขันติธรรม คำว่าเมตตาธรรมก็หมายความว่า เรา แผ่ จิตใจ คุณงามความดีให้กับบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ เขาเหล่านั้นได้มี ความสุขกายสบายใจ สรุปก็คือว่า ปรารถนาดีไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน แล้วก็นิยม ปล่อยนกปล่อยปลา ถือว่าให้ทาน เรียกว่าอิสระทานให้ชีวิต กับนกกับปลากับ สิงสาราสัตว์ทั้งหลายให้เขาได้มีอิสรภาพ ซึ่งเรียกว่า อิสระทานในโอกาสนี้เช่นเดียวกันก็ขอเชิญชวนท่านพุทธศาสนิกชนได้ ประพฤติปฏิบัติเพื่อเป็นการน้อม ถวายเป็นพุทธบูชาต่อไป ในวาระนี้ก็ขอ อำนวยอวยพรให้กับท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านทุกคน ได้ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่นี้ ก็ให้ทุกคนได้ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บดังกล่าว ก็ด้วยการ ถือศีลปฏิบัติธรรม ภาวนาและก็รักษาตามที่ทางราชการได้แนะนำ อะไรต่างๆเราก็จะปลอดภัยทั้ง โรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ่งทุกสิ่งทุกประการในชีวิตของเราชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเจริญพร